สวัสดีครับ วันนี้จะอธิบายกลุ่มของคำกริยา หลังจากนี้ถ้าไม่เข้าใจวิธีแบ่งกลุ่มของคำกริยาภาษาญี่ปุ่นนะครับก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ที่ผ่านมานะคะเราไม่ต้องสนใจวิธีแบ่งกลุ่มแต่ว่าจริงๆคำกริยาในภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับแบ่งกลุ่มได้แต่คำกริยาพวกนี้นะคะถ้าแบ่งเป็นกลุ่มก็อย่างนี้ครับ食べますกลุ่มที่สอง書きますกลุ่มที่หนึ่ง読みますกลุ่มที่หนึ่งนะครับเป็นอย่างนี้皆さんก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ามันรู้ได้ยังไง食べますเป็นกลุ่มที่สอง書きますเป็นกลุ่มที่หนึ่ง มีวิธีแบ่งกลุ่มยังไงครับ皆さんลองออกเสียงดู食べますกลุ่มที่สอง書きますกลุ่มที่หนึ่ง読みますกลุ่มที่หนึ่ง寝ますกลุ่มที่สอง立ちますกลุ่มที่หนึ่งเช่น教えますกลุ่มที่สอง買いますกลุ่มที่หนึ่ง見せますกลุ่มที่สอง皆さんもสังเกตแล้วใช่ไหมครับก็เป็นอย่างนี้แหละให้ตัวอักษรที่อยู่หน้าますนะครับเราก็โฟกัสตรงนี้ถ้าเป็นเสียงในแถว i ก็จะเป็นกลุ่มที่หนึ่งถ้าเป็นเสียงในแถว A ก็จะเป็นกลุ่มที่สองเช่น座りますหน้าますりนี้นะครับเป็นเสียงในแถว i ใช่ไหมเป็นกลุ่มที่หนึ่งเช่น教えますสอนนี้นะครับก็หน้าますเอนะครับเป็นเสียงเอใช่ไหมดังนั้นกลุ่มที่สองครับก็แค่นี้ง่ายเนาะสรุปนะครับเสียงหน้าますเป็นเสียงในแถว i นะครับเป็นกลุ่มที่หนึ่งเช่น読みます書きますนะครับหน้าますเสียง i ใช่ไหมครับเป็นกลุ่มที่หนึ่งครับส่วนเสียงหน้าますนะครับเป็นเสียงในแถว A นะคะอันนี้เป็น A นะโรมาจิ A ก็จะเป็นกลุ่มที่สอง食べます寝ますเป็นกลุ่มที่สองเช่นยกถือ持ちますกลุ่มที่เท่าไหร่คะ持ちますกลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมครับแปรงฟัน磨きます磨きますกลุ่มที่เท่าไหร่คะกลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมครับเช่นเปิดประตูนะครับ開けます開けます開けますกลุ่มที่สองใช่ไหมครับเป็นแบบนี้ครับ皆さん見てください。浴びますอาบน้ำนะครับเป็นคำศัพท์พื้นฐานเนาะหน้าます浴びますกลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมครับเอา ครูนะพิมพ์ผิดนะพิมพ์ว่ากลุ่มที่สอง ขอโทษขอโทษ起きますตื่นนอนนะครับหน้าます起きますสระอีใช่ไหมครับแสดงว่าเป็นกลุ่มที่หนึ่งเอา ครูพิมพ์ว่ากลุ่มที่สองได้ยังไง เช่น見ますดูนะคะหน้าますมีเป็นเสียงอีใช่ไหมครับเอาทำไมพิมพ์ว่ากลุ่มที่สองใช่ให้คำศัพท์ต่างๆนี้นะครับหน้ามาเสียงอีแต่เป็นกลุ่มที่สองเพราะอะไรก็ ข้อยกเว้นครับ ข้อยกเว้นหลังจากนี้นะครับภาษาญี่ปุ่นข้อยกเว้นเยอะมากคำศัพท์บางคำนะครับต้องจำครับหน้ามาเสียงอีแต่เป็นกลุ่มที่สองใน N5 นะครับคำศัพท์ที่อยู่หน้ามาเสียงอีแต่เป็นกลุ่มที่สองนะครับก็มีแค่8คำนี้8คำนี้ต้องจำให้ได้ครับเป็นข้อยกเว้นนะครับเมื่อกี้บอกว่าหน้ามาสอีเป็นกลุ่มที่หนึ่งหน้ามาสเอก็เป็นกลุ่มที่สองใช่ไหมครับแต่ว่า8คำนี้นะครับหน้ามาสอีแต่เป็นกลุ่มที่สองก็เลยต้องระวังเวลาผันรูปนะครับหลังจากนี้เราก็จะต้องผันรูปเป็นรูปเตรูปตารูปในรูปพจนานุกรมอย่างนี้นะ ต้องระวังด้วยครับให้起きますตื่นนอน浴びますอาบน้ำ借りますยืมขอยืมแล้วก็降りますลงรถและできますทำได้見ますดู着ますใส่เสื้อいますอยู่นะครับให้ว้าว แมวทะเลาะกันทำไม ไอ้คำศัพท์พวกนี้นะครับหน้าますいแต่เป็นกลุ่มที่สองเราก็ต้องจำนะครับแต่ว่าちょっと皆さんดูหรือยังครับครั้ง ผมทำคลิปรากคำนะครับก็これสามอันนี้เนื่องจากหน้าますมีแค่ตัวเดียวดังนั้นไม่มีทางที่จะเป็นกลุ่มที่หนึ่งใครอยากรู้ละเอียดกว่านี้นะคะก็ต้องเข้าไปดูคลิปรากคำนะครับอันนี้นะหน้าますมีแค่ตัวเดียวนะครับถึงแม้ว่าหน้าますเสียงอีแต่เป็นกลุ่มที่สองและできますทำได้นะครับส่วนมากอยู่ท้ายประโยคใน N5 เพราะฉะนั้นไม่ต้องผังก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับจำก็ได้ไม่จำก็ได้จำก็ดีแต่ว่าไม่มีผังโลกใน N5 ดังนั้นไม่ต้องจำก็ได้皆さんนะคะจำแค่สี่อันนี้หน้าますตัวเดียวนะคะมันก็กลุ่มที่สองอยู่แล้วแต่ว่าคนที่สอบ N5 นะครับสี่คำนี้ต้องจำให้ได้ตื่นนอนอาบน้ำยืมลงรถนะครับอาจจะเป็นเพลงก็ได้อาจจะอะไรก็ได้วิธีจำยังไงก็ได้ตื่นอาบน้ำขอยืมลงรถนี้นะครับก็สี่อันนี้ต้องจำให้ได้ครับมันทำให้นักเรียนสับสนเสมอครับ สรุปนะคะตัวอักษรหน้าますいเป็นกลุ่มที่หนึ่งตัวอักษรหน้าますเอเป็นกลุ่มที่สองแต่มี8คำที่หน้าますいแต่เป็นกลุ่มที่สองด้วยอันนี้ต้องจำโดยเฉพาะสี่คำนี้นะครับต้องจำให้ได้โอเคเข้าใจเลยในภาษาญี่ปุ่นนะครับแบ่งเป็นกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองได้ไหมคำกริยาเนี้ยมีอีกอันหนึ่งคือคำกริยากลุ่มที่สามครับให้คำกริยากลุ่มที่สามนะครับมีแค่สองคำเท่านั้นที่หน้าますมีเพียงตัวเดียวแต่ไม่ใช่รากคำรากคำไม่เข้าใจก็เข้าไปดูคลิปนั้นนะคะถ้าอธิบายในคลิปนี้ก็จะยาวไปครับค่ะเมื่อกี้บอกว่าหน้าますมีแค่ตัวเดียวนะคะเป็นคำกริยากลุ่มที่สองถึงแม้ว่าเสียงอีก็ตามนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกันしますทำเล่นจัดมันしますมีหน้าที่เยอะอยู่เนาะしますนะครับหน้าますしนะคะเสียงอีแล้วก็มีแค่ตัวเดียวปกติเป็นกลุ่มที่สองใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นกลุ่มที่สามครับเป็นข้อยกเว้นของข้อยกเว้น 来ますมาก็เหมือนกันหน้าますนะคะมีแค่ตัวเดียวแสดงว่าอันนี้นะคะเสียงอีแต่หน้าますมีแค่ตัวเดียวก็กลุ่มที่สองใช่ไหมไม่ค่ะอันนี้เป็นข้อยกเว้นของข้อยกเว้นしますกับ来ますนี้นะคะข้อยกเว้นของข้อยกเว้นครับก็เลยเรียกว่าคำกริยากลุ่มที่3แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงก็ได้มีแค่สองคำนี้เท่านั้นนะครับมามีแค่สองคำนี้เท่านั้นก็จริงๆแต่ว่าคำกริยาที่ใช้กับしますนะคะเยอะแยะใช่ไหมครับเช่น勉強しますอ่านหนังสือหรือว่า掃除しますทำความสะอาด散歩しますเดินเล่นนี้นะครับอาการนามบวกしますนะคะมีเยอะถึงแม้ว่ามีแค่สองคำแต่ว่าคำกริยาที่ใช้しますนะคะมันมีเยอะมากก็เลยไม่ใช่ว่ามีแค่สองคำแต่ว่ายังไงก็อาการนามก็อาการนามอยู่แล้วเนาะจำแค่สองคำนี้しますทำกับ来ますมานะครับสองอันนี้เป็นข้อยกเว้นของข้อยกเว้นเป็นกลุ่มที่3ครับแล้วมีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวรู้ทีหลังนะครับตอนนี้รู้แค่ว่าสองคำนี้นะคะหน้าますมีแค่ตัวเดียวแต่เป็นคำกริยากลุ่มที่3เป็นข้อยกเว้นของข้อยกเว้นครับให้วันนี้นะครับก็อธิบายแค่วิธีแบ่งกลุ่มนะครับก็หลังจากนี้เราก็จะผันเป็นรูปเตรูปพจนานุกรมรูปตารูปในไปเรื่อยๆวันนี้นะครับมันรู้แค่นี้พอครับตัวอักษรหน้าますอีเป็นกลุ่มที่1ตัวอักษรหน้าますเอเป็นกลุ่มที่2แล้วก็ มีข้อยกเว้นแบบนี้ด้วยนะครับและมีแค่สองคำนี้นะคะしますกับ来ますนี่เป็นคำกริยากลุ่มที่3เป็นข้อยกเว้นของข้อยกเว้นครับคลิปต่อไปนะคะเราก็ถึงเวลาที่จะผันรูปเตะแล้วแต่ว่าเพื่อที่จะผันรูปเตะนี้นะครับเราก็ต้องรู้วิธีแบ่งกลุ่มวิธีแบ่งกลุ่มนะคะถูกต้องแน่นอนแล้วค่อยมา ผันรูปเตะกันเถอะครับはい、じゃあ終わります。はい、じゃあ終わります。これですね。ที่สำคัญคืออันนี้ค่ะแคปไว้นะคะはい、じゃあ終わります。สวัสดีครับさよなら。